ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรดจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรดจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ บทที่ เก้า สมภารอยากกินไก่วัด การสอบปากคำเพื่อนสาวทั้งสองคนของผู้ตาย แทบไม่ได้ประโยชน์อะไรต่อการสืบสวนเลยแม้แต่น้อย แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยของคนกลุ่มนี้ได้เป็นอย่างดี สารวัตรจุมพลถึงกับลอบถอนหายใจ พลางอดนึกเห็นใจหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองรายไม่ได้ ที่ไม่มีมิตรแท้คอยช่วยเหลือเกื้อกูลต่อกันเลยสักคน เขาแทบไม่อยากเชื่อเลยว่า ทันทีที่เขาบอกข่าวร้ายเกี่ยวกับหญิงสาวที่ชื่อแนนนี่ ทั้งสองคนนั้นกลับแสดงอาการเพียงแค่ทำหน้าตื่นตกใจเท่านั้น ไม่ได้มีอาการโศกเศร้าเสียใจให้เห็นเลยสักนิด ดูไปก็น่าเวทนาเหลือเกิน จุมพลสั่งให้ลูกน้องเดิมปะปนรวมกลุ่มกับบรรดานักท่องเที่ยว เพื่อคอยสังเกตการไปเรื่อยๆอีกกลุ่มก็ปลอมตัวเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัย เป็นเด็กเสิร์ฟ แม้กระทั่งคนทำความสะอาด เพื่อเฝ้าระวังบุคคลน่าสงสัย ซึ่งเขาก็รู้ว่าคงจะไม่ได้อะไรคืบหน้ามากนัก เพราะเชื่อเกือบร้อยเปอร์เซนต์ว่าฆาตกรจะต้องเป็นคนในผับนี้อย่างแน่นอน ถ้าไม่ใช่พนักงานก็ต้องเป็นลูกค้าขาประจำที่มาเที่ยวจนคุ้นเคยกับที่นี่เป็นอย่างดี เพราะการเข้านอกออกในห้องครัว หรือโซนสำหรับพนักงานได้ ก็หมายความว่าไม่ใช่เพียงแค่รู้จักผิวเผินธรรมดา แต่น่าจะต้องมีคนในคอยอำนวยความสะดวกให้เป็นแน่ และเขาก็เชื่อด้วยว่า บุคคลผู้นั้นจะต้องรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าใครเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปะปนอยู่ในกลุ่มของพวกตน จุมพลเดินขึ้นมาบนชั้นสองที่เป็นส่วนสำนักงาน และเป็นห้องสอบสวนชั่วคราวเมื่อครู่ ร่างสูงโปร่งเปิดประตูเข้าไป ก็พบพัชระกับพีมพลที่นั่งหน้าเครียดกันอยู่ ดูเหมือนทั้งคู่กำลังคุยกันถึงคดีที่เกิดขึ้นติดกันสองสัปดาห์ซ้อน พอพิมพลหันมาเห็นพี่ชายจึงรีบเชื้อเชิญให้นั่ง นั่งก่อนครับพี่พล พวกผมกำลังคุยกันเรื่องนั้นอยู่เลย พิมพลเดินไปหยิบแก้วเปล่าที่ชั้นวางของ มารินน้ำสีทองวางไว้ตรงหน้าสารวัตรหนุ่ม เท่าที่สอบปากคำแต่ละคนมา พี่ว่าน่าจะเป็นคนในแน่นอน จุมพลพูดขึ้นหลังจากที่ดื่มเบียร์เข้าไปอึกใหญ่ ฝ่ายพัชระนั้นดีดตัวขึ้นนั่งตัวตรงทันที เมื่อได้ฟังประโยคแรกของสารวัตรหนุ่ม พร้อมกับยิงคำถามตามมา พี่หมายความว่าฆาตกรเป็นพนักงานของเราเหรอครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ที่เหลืออาจจะเป็นลูกค้าขาประจำที่มาที่นี่บ่อยๆ จนซี้กับพวกพนักงานข้างใน ถึงสามารถเข้านอกออกในส่วนที่เป็นบริเวณของพนักงานได้ แล้วพี่พลเล็งใครไว้บ้างหรือเปล่าครับ พิมพลถามพี่ชายหน้าเครียด แค่ได้ยินว่ามีพนักงานคนใดคนหนึ่งเป็นฆาตกรเลือดเย็นปะปนอยู่ในนี้ก็เกิดความรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมา ตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้ ทุกคนน่าสงสัยทั้งนั้น แต่ว่านะ แต่ละคนก็ดูเหมือนจะไม่ใช่คนที่เรากำลังตามหา เพราะทุกคนมีหลักฐานการอ้างที่อยู่ชัดเจน คงต้องรอเทียบหลักฐานอย่างละเอียดกันอีกที จะว่าไปแล้วตั้งแต่เปิดคลับนี่มาก็ไม่เคยเกิดเรื่องบ้าๆแบบนี้เลยนะพี่ ผมไม่รู้ว่าผมควรจะพูดดีไหม แต่ผมรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดพร้อมกับวงบัตเตอร์ฟลายวงนี้เพิ่งมาเล่นให้ที่นี่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว พอมาปุ๊บก็มีเรื่องปั๊บเลย พิมพลบอกสิ่งที่ตนเองคาดเดาและสงสัยมานานให้พี่ชายรู้ ทั้งที่ไม่ได้อยากปรักปรำใคร แต่มันก็อดคิดไม่ได้ เพราะช่วงเวลามันช่างประจวบเหมาะกันดีเหลือเกิน นายคิดอย่างนั้นเหรอ พัชระหันไปมองหน้าเพื่อน เขาเองก็รู้สึกไม่ต่างจากพิมพล เพียงแต่เขาไม่อยากพูดออกมา เพราะถ้าหากมันไม่ใช่เรื่องจริง มันก็ดูจะไม่ยุติธรรมกับอีกฝ่ายเท่าไหร่นัก อืม ฉันนั่งคิดเมื่อคืนน่ะ ฉันว่ามันน่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะ และฉันก็รู้ด้วยว่าแกเองก็คิดอย่างนี้อยู่ไม่ต่างจากฉัน พิมพลพูดดักคอเพื่อน ซึ่งพัชระเพียงแค่ยกแก้วน้ำขึ้นดื่มช้าๆ ที่เองพูดมามันก็น่าคิด แต่เมื่อกี้ตอนที่สอบปากคำก็มีบางคนให้การน่าสงสัยอยู่ แต่พี่ยังคงพูดอะไรตอนนี้ไม่ได้ คงต้องรอผลชันสูตรที่แน่นอนก่อนว่าศพนั้นตายตอนกี่โมง มันจะได้บีบเวลาให้แคบลงมาอีก สารวัตรจุมพลถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ตอนนี้เขาไม่สามารถฟันธงอะไรลงไปได้ เพราะต้องรอหลักฐานทางกายภาพจากการชันสูตรพลิกศพเสียก่อน พัชระเหลือบตาดูเวลาที่นาฬิกาแขวนผนัง พอเห็นว่าเพิ่งจะสามทุ่มเท่านั้น จึงลุกขึ้นยืน กะว่าจะลงไปข้างล่างเพื่อยืดเส้นยืดสายเสียหน่อย แล้วค่อยกลับขึ้นมาข้างบน หวังไว้ว่าคืนนี้เขาอาจจะกลับไปนอนที่บ้านบ้าง หลายวันมาแล้วที่เขาไม่ได้กลับไปให้บุพการีเห็นหน้าค่าตาเลย แกจะไปไหนไว้โอม พิมพลถามขึ้นทันทีเมื่อเห็นเพื่อนจะเดินออกจากห้อง ไปขับรถเล่นสักชั่วโมง ปวดหัวว่ะ เดี๋ยวกลับมา พัชระเดินออกจากห้องแล้วลงบันไดมาที่ชั้นล่าง หางตาเหลือบไปเห็นมอสเดินออกมาจากห้องน้ำและกำลังจะเข้าไปในห้องล็อกเกอร์พอดี จึงเอ่ยปากเรียกเบาๆ มอส ช่อมาลีหันมาตามเสียงเรียกพอเห็นว่าเป็นใครก็เลิกคิ้วขึ้นพร้อมกับขานรับเขาเดินเอามือล้วงกระเป๋ากางเกงเข้ามาหาช้าๆรอยยิ้มผุดพรายขึ้นบนใบหน้าที่ยังคงหลงเหลือความอิดโรยเอาไว้ให้เห็นว่างไหม คราวนี้ช่อมาลีขมวดคิ้วเล็กน้อยด้วยความสงสัยก่อนจะพยักหน้าให้แทนคำตอบ ไปนั่งรถเล่นเป็นเพื่อนผมหน่อยสิ เดี๋ยวคุณมีขึ้นแสดงตอนห้าทุ่มครึ่งนี่นาเหลือเวลาตั้งสองชั่วโมงไปเหอะ พัชระคว้าข้อมือหญิงสาวโดยไม่คิดรอคำตอบจากเจ้าตัวจากนั้นก็พาเดินจ้ำอ้าวออกไปทางลานจอดรถสำหรับพนักงานเอาดื้อๆช่อมาลีได้แต่อึ้งเมื่อถูกจู่โจมชนิดไม่ทันได้ตั้งตัวขาทั้งสองข้างก็ก้าวฉับๆตามแรงจับจูงของเขาไปเสียเฉยๆกว่าจะง้างปากของตนเองให้พูดได้ก็ตอนที่มาหยุดยืนอยู่หน้ารถของเขาแล้วเดี๋ยวค่ะคุณโอมจะไปไหนคะ หญิงสาวขืนตัวไว้พลางพยายามยื้อยุดฉุดข้อมือให้หลุดจากการเกาะกุมแต่ดูเหมือนชายหนุ่มไม่ให้ความร่วมมือด้วยเท่าไหร่ ไปนั่งรถเล่นกันไงเธอหน้าเดี๋ยวผมพามาส่งทันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงถ้าไม่ทันคลับของผมก็แย่นะสิ เร็วเข้าขึ้นรถเถอะเขาเปิดประตูด้านข้างคนขับแล้วดันหลังหญิงสาวให้เข้าไปในรถพอเห็นหญิงสาวทำหน้าเหวอเหวอขืนตัวเอาไว้จึงปล่อยมือข้างที่จับข้อมือเธอออกแล้วเปลี่ยนเป็นจับยึดที่บ่าทั้งสองข้างของเธอแทน จากนั้นกดบ่าให้หญิงสาวย่อตัวลงเพื่อจะได้จับยัดเข้าไปในรถอย่างทุลักทุเลจนศีรษะของช่อมาลีโขกกับขอบประตูรถ โอ๊ย หญิงสาวยอมเข้ามานั่งในรถแต่โดยดีมือลูบศีรษะตนเองป้อยๆบริเวณที่โดนโขกเมื่อครู่ อดไม่ได้ที่จะหันไปค้อนให้คนที่กำลังเดินอ้อมรถไปนั่งอย่างที่นั่งของตนเองจนกระทั่งพัชระก้าวขึ้นมานั่งอยู่หลังพวงมาลัย เจ็บไหมมอสขึ้นมาดีๆแต่แรกก็ดีแล้วดูสิเจ็บตัวจนได้หัวโนหรือเปล่าแล้วนั่น พัชระพูดไปหัวเราะไป ก็แทนที่จะคุยกันก่อนจู่ๆคุณโอมก็ฉุดขึ้นรถอย่างนี้มอสก็ทำอะไรไม่ถูกนะสิคะ หญิงสาวโต้กลับไปชายหนุ่มเหลือบมองหน้างองำนั้นด้วยความขบขันขับออกไปได้สักพักเขาก็เลี้ยวรถเข้าจอดข้างทาง หืมจอดรถทำไมคะ หญิงสาวหันไปถามพร้อมกับที่ชายหนุ่มขยับยื่นหน้าเข้ามาใกล้จนแทบจะชิดกัน ช่อมาลีตกใจพยายามบีบตัวเองเอาหลังดันเข้าไปในเบาะจนแทบจมหายเข้าไปในนั้นตาเบิกโพลงอย่างตื่นตระหนกจ้องมองมือของเขาที่เอื้อมผ่านหน้าไปจับที่สายเข็มขัดนิรภัยแล้วจัดแจงเสียบลงล็อกให้อย่างอ้อยอิง ลมหายใจอุ่นร้อนของเขาเป่ารถที่ข้างขมับราวกับจงใจแกล้งพัชระค่อยๆขยับกลับมาประจำที่หลังพวงมาลัยเหมือนเดิมแล้วคาดเข็มขัดนิรภัยของตนบ้างสองตาระยิบระยับล้อแสงไฟข้างถนนกับมุมปากที่ยกยิ้มขึ้นเล็กน้อยนั่นทำให้ช่อมาลีรู้ทันทีว่าถูกเขาแกล้งเข้าให้แล้ว ผมเคยดูโฆษณาเขาบอกว่าห่วงใครให้คาดเข็มขัดผมก็เลยคาดให้คุณไง ชายหนุ่มพูดกลัวหัวเราะในขณะที่คนถูกห่วงได้แต่มองค้อนตาแทบคว่ำนึกโมโหตนเองที่วันนี้สติกระเจิดกระเจิงหายไปไหนก็ไม่รู้ถึงได้แก้เกมเขากลับไม่ออกเลยสักยก หิวไหม ผมว่าเราแวะหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าเนอะ ชายหนุ่มหันมายิ้มให้ก่อนจะหันกลับไปมองถนนเบื้องหน้าต่อ เพิ่งกินไปตอนที่ให้ปากคำเสร็จนะคะ คุณโอมหิวเหรอคะ ใช่ผมหิว หิวมากเลยด้วย พัชระยิ้มพราวเต็มวงหน้า เขารู้ว่าหญิงสาวที่นั่งข้างๆนี้น่าจะรู้ความหมายที่เขาต้องการสื่อแน่นอน ถึงได้นั่งทำหน้าเป็นจวักแบบนั้น อีกทั้งสายตายังวาววับราวกับจะฟาดฟันเขาให้ขาดเป็นสองท่อนได้ มอดมีที่ดีๆอยากแนะนำค่ะ แต่ไม่รู้ว่าคุณโอมอยากไปไหม ช่อมาลีปลายตามองไปทางชายหนุ่ม พร้อมกับส่งยิ้มเชิญชวน มือเอื้อมไปวางแปะไว้ที่ต้นขาของเขาอย่างแผ่วเบา แล้วชักกลับมาวางไว้ที่หน้าตักตนเองตามเดิม ไปสิครับ มอดชวนไปไหนผมไปทั้งนั้นแหละ เขาอยากพาเธอไปสวรรค์ใจจะขาด แต่สาวเจ้าก็เล่นแง่เหลือเกิน พัชระเริ่มคำนวณในหัวแล้วว่า สองชั่วโมงต่อจากนี้มันจะเพียงพอสำหรับเขากับเธอหรือเปล่า ถ้าหากได้สนุกกับผีเสื้อแสนสวยคนนี้ขึ้นมา พลางคิดกังวลไปถึงเครื่องป้องกันที่เขามักจะมีติดรถไว้เสมอ แต่ตอนนี้ชักเริ่มไม่แน่ใจว่ามันหมดไปแล้วหรือยัง เพราะในกระเป๋าสตางค์ก็เหลืออยู่แค่อันเดียว ซึ่งมันไม่พอแน่นอน เลี้ยวซ้ายตรงแยกหน้านะคะ เสียงหวานๆบอกกำกับทิศทางอยู่ด้านข้าง ทำเอาชายหนุ่มนั่งยิ้มกริ่ม เวลานี้ไม่ว่าเธอจะพาเขาไปขึ้นเขาลงห้วยที่ไหน เขายอมทั้งนั้น ชายหนุ่มหมุนพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายตามที่ช่อมาลีบอก เมื่อถึงสี่แยกไฟแดง จากนั้นจึงเอื้อมไปกดปุ่มเปิดเครื่องเสียงในรถเพื่อสร้างบรรยากาศ เมื่อเห็นว่ามันเงียบจนเกินไป รอยยิ้มค่อยๆผุดพรายขึ้นเต็มวงหน้า เมื่อมองเห็นป้ายไฟของโรงแรมม่านรูดวิบวิบวับวับตั้งเด่นท้าทายสายตาอยู่ริมทาง ถ้าเขาจำไม่ผิด โรงแรมม่านรูดของที่นี่ จะมีธีมห้องให้เลือกว่าอยากได้แบบไหน ไม่ว่าจะเป็นใต้ทะเล ในป่า อวกาศ หรือธีมแบบยุค หกสิบ ก็มีให้เลือก ชายหนุ่มไม่รอช้า ตบไฟเลี้ยวแล้วขับชิดซ้ายทันที เลี้ยวเข้าไปในนี้เลยค่ะ เสียงหวานของหญิงสาวบอกให้เขาเลี้ยวเข้าไปในโรงแรมม่านรูด พัชระรู้สึกกระหยิ่มยิ้มย่องในใจ ความอ่อนเพลียเพราะอดนอนนั้นปลิวหายไปพร้อมกับอารมณ์วาบหวามที่กำลังจะเกิดขึ้น แล่นพล่านขึ้นมาแทนที่ เขาเลี้ยวมาตามที่เธอบอก เห็นพนักงานวิ่งมาโบกไม้โบกมือให้เลี้ยวเข้าไปตามช่องว่างที่มีผ้าม่านผืนโตรูดไปกองไว้ด้านหนึ่ง ระหว่างที่กำลังจะหมุนพวงมาลัยเลี้ยวขวาเข้าไปตามเสียงเรียก ช่อมาลีก็เอื้อมมาแตะที่ต้นแขนไว้พอดี ไม่ต้องเลี้ยวค่ะคุณโอม ขับเลยไปอีกนิด เห็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยคำถามของเขาแล้ว ช่อมาลีก็แทบจะกลั้นหัวเราะเอาไว้ไม่อยู่ แต่ก็ต้องแซงโปรยยิ้มหวานใส่ ซึ่งชายหนุ่มก็ได้แต่ยอมทำตามแต่โดยดี หรือว่าด้านในห้องจะเจ๋งกว่า พัชระได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ อดคิดเข้าข้างตนเองไม่ได้ ว่าหญิงสาวคงจะรู้จักที่นี่เป็นอย่างดี ถึงได้อยากให้เขาประทับใจ และมอบเซอร์ไพรส์สุดพิเศษให้ แค่คิดก็เสียวแล้ว ตรงไปที่ประตูทางออกตรงนั้นเลยค่ะคุณโอม ฮะ ร่างเพรียวสมส่วนในชุดเดรสรัดรูปสีน้ำเงินสดก้าวลงมาจากรถยุโรปคันหรูแล้วเดินนวยหน้าเข้าไปในผับด้วยมาดราวกับนางพญาหญิงสาวยิ้มให้พนักงานเปิดประตูก่อนจะสาวเท้าก้าวเข้าไปข้างในตามทางเดินสลัวจากแสงไฟที่หรี่ลงจนแทบจะเรียกได้ว่ามืดสลับไปกับไฟหลากสีที่หมุนวนไปมาอยู่บนพื้นพรม ทันทีที่เห็นว่าใครกำลังเดินมาพนักงานที่อยู่แถวนั้นต่างก็กรูกันเข้ามาต้อนรับพร้อมกับเชื้อเชิญให้ไปนั่งที่โต๊ะที่จัดว่าดีที่สุดของที่นี่ทันที หญิงสาวหย่อนตัวลงนั่งพร้อมกับเปิดกระเป๋าสะพายใบหรู ควักธนบัตรใบสีม่วงออกมายื่นส่งให้พนักงานที่พามานั่งที่โต๊ะ ขอลองไอซ์แลนด์จ้ะแล้วก็รบกวนช่วยเรียกคุณโอมให้หน่อยสิ จะให้เรียนว่าใครมาขอพบครับ พนักงานหนุ่มถามสาวสวยตรงหน้าด้วยความนอบน้อมเพราะเขาจำได้ว่าเป็นแขก วี ไอ พี ของที่นี่และที่สำคัญหล่อนเป็นแขกที่ทิปหนักที่สุดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นคืนนี้เขาต้องดูแลหล่อนให้ดีที่สุดความหวังว่าจะได้เงินค่าทิปเป็นกอบเป็นกำไม่ต่ำกว่า สามพัน จากหญิงสาวเริ่มลอยเข้ามาในหัว ออนอินค่ะ พนักงานหนุ่มค้อมศีรษะให้ก่อนเดินไปจดออเดอร์ทิ้งไว้ที่บาร์เครื่องดื่มจากนั้นก็เดินหายเข้าไปทางประตูที่มีป้ายแปะเอาไว้ว่าสำหรับพนักงานบุคคลภายนอกห้ามเข้า ออนอินมองสำรวจไปรอบๆด้วยความพึงพอใจ ผับแห่งนี้ดีตรงที่มีแต่พวกเงินหนาและมีการศึกษาเข้ามาดื่มกินหาความสำราญเพราะฉะนั้นแทบไม่ต้องห่วงกังวลเลยว่าจะเจอพวกกักขฬะเหมือนตามผับทั่วไป หญิงสาวหมายมั่นอยู่ในใจว่าจะต้องจับพัชระให้อยู่หมัดให้ได้เธอจะไม่ยอมปล่อยให้เขาหลุดมือไปอย่างเด็ดขาดขืนปล่อยให้หลุดมือไปก็โง่เต็มทีเพราะเขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงรูปร่างหน้าตาก็หล่อเหลาชาติตระกูลก็ดีถึงแม้จะขึ้นชื่อลือชาเรื่องความเจ้าชู้ไปบ้างแต่ก็คิดว่าเธอเอาเขาอยู่แน่นอน ถ้าได้เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาเมื่อไหร่เธอจะทำให้เขาตกอยู่ใต้อานัตของเธอให้ได้อย่างที่เคยทำมาแล้วกับสามีคนก่อนนั่นอย่างไรล่ะ และอีกหน่อยเธอก็จะได้มาคุมที่นี่บริหารที่นี่พนักงานที่นี่ต้องก้มหัวให้เธอทุกคนทั้งหัวงอกหัวดำเลยคอยดู ออนอินกวาดสายตามองไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่ร่างสูงใหญ่ของพีมพลที่กำลังเดินเข้ามาหาพร้อมกับที่พนักงานนำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะพอดี พีมพลรับเครื่องดื่มมาจากถาดแล้ววางมันลงตรงหน้าหญิงสาวก่อนจะทรุดตัวนั่งลงบนโซฟาฝั่งตรงข้ามแล้วหันไปสั่งเครื่องดื่มของตนเองกับพนักงานที่ยืนรออยู่ ขอผมนั่งด้วยคนนะครับหวังว่าคุณออนอินคงจะไม่รังเกียจ พีมพลส่งยิ้มให้หญิงสาวก็ยิ้มตอบกลับไปอย่างมีไมตรี แหมคุณพีมนี่ก็อินจะไปรังเกียจคุณพีมได้ยังไงล่ะคะยินดีซะอีกค่ะที่คุณพีมให้เกียรติมานั่งคุยด้วย ขอบคุณครับ เอ่อตอนนี้โอมมันไม่อยู่นะครับไม่รู้ว่าจะกลับเข้ามากี่ทุ่ม ผมเลยมานั่งคุยเป็นเพื่อนคุณอินก่อนไม่งั้นเดี๋ยวคุณอินจะหาว่าผมละเลยลูกค้า วี ไอ พี สวยๆอย่างคุณเข้าแล้วก็แย่เลยเสียชื่อหมด ชายหนุ่มจงใจหยอดเล็กน้อยหญิงสาวก็หัวเราะแผ่วเบาอย่างมีจริต ปากหวานจังนะคะคุณพิมพ์ บะหมี่จอมพลัง พัชระมองป้ายสีดำที่มีตัวอักษรสีเหลืองเขียนหวัดๆแบบอักษรจีนตัวใหญ่เบ้อเริ่มที่ติดอยู่ตรงด้านหน้าร้านด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก หลังจากที่เอารถเข้าจอดแล้วเดินตามหญิงสาวเข้ามาในบริเวณที่น่าจะเรียกว่าตลาดนัดกลางคืนสองตาของเขาก็เบิกกว้างเมื่อเหลือบไปเห็นชามบะหมี่ของคนที่นั่งกินอยู่ก่อนแล้ว นั่นมันชามหรือกะละมังวะเนี่ย ชายหนุ่มลอบกลืนน้ำลายลงคอถึงแม้จะดูรู้ว่าร้านที่หญิงสาวพามาน่าจะอร่อยขึ้นชื่อไม่น้อยเพราะดูจากจำนวนคนที่นั่งรออยู่ภายในร้านและจำนวนคนที่ต่อแถวรอคิวค่อนข้างยาว หันไปหาคนที่คิดว่าจะยืนอยู่ข้างๆแต่ไม่เห็นเธอยืนอยู่จึงสอดสายสายตามองหาไปรอบๆถึงได้เจอว่าเจ้าตัวกำลังยืนดูเมนูอยู่อีกด้าน นึกยังไงพาผมมากินบะหมี่จอมพลังเนี่ยชามมันใหญ่ขนาดกะละมังย่อมๆเลยนะคุณ พัชระเดินเข้าไปยืนข้างๆช่อมาลีพลางก้มลงมองเมนูบ้าง ก็เห็นคุณโอมบอกว่าหิวมากมอดก็เลยพามากินบะหมี่ที่นี่ไงคะรับรองค่ะชามเดียวอยู่เลย หญิงสาวเงยหน้าขึ้นตอบเขาด้วยแววตาเป็นประกายพร้อมกับยักคิ้วให้อย่างล้อเลียนจนพัชระอดไม่ได้ที่จะพูดโต้กลับไปบ้าง ความจริงแล้วคุณไม่ต้องพาผมมาที่นี่ก็ได้นะเพราะผมน่ะจอมพลังอยู่แล้วถ้าคุณไม่เชื่อผมก็ยินดีให้คุณพิสูจน์ได้ตลอดเวลาตลอดคืนเลยก็ยังได้ ท้ายประโยคเขาก้มลงไปพูดชิดริมหูหอมกรุ่นจมูกของเขาอดไม่ได้ที่จะลักลอบสูดดมกลิ่นหอมของหญิงสาวตรงหน้า เอาไว้มีโอกาสคงต้องขอพิสูจน์แน่ๆค่ะแต่ตอนนี้เลือกเมนูก่อนดีกว่าไหมคะเอาน่องไก่ตุ๋นนี่ไหมคะคุณโอมเหมาะกับคุณโอมดี ช่อมาลีชี้ไปที่รูปภาพอาหารที่มีน่องไก่ชิ้นโตวางอยู่บนชามปะปนกับไข่ต้มและกุ้งปูตัวโตๆ ไก่ตุ๋นเนี่ยนะเหมาะกับผมตรงไหน ชายหนุ่มขมวดคิ้วถามด้วยความสงสัยทำเอาช่อมาลียิ้มกว้างก่อนจะหัวเราะออกมาเล็กน้อยเมื่อเห็นคนตัวโตทำหน้ายุ่ง ก็เห็นคุณโอมชอบกินไก่วัดแต่ไก่ที่นี่น่าจะเป็นไก่เลี้ยงคงไม่ใช่ไก่วัดอย่างที่คุณโอมชอบมอดคิดว่ามันน่าจะพอทดแทนกันได้จริงไหมคะ พูดจบหญิงสาวก็เดินหัวเราะคิกคักจากไปเพื่อไปยืนรอคิวต่อจากคนที่ยืนรออยู่แล้วทิ้งให้ชายหนุ่มได้แต่ยืนมองตามหลังไปด้วยสายตามันเขี้ยวก่อนจะส่ายหน้าแล้วหลุดหัวเราะออกมาเบาๆ ร้ายจริงๆยี่สิบนาทีต่อมาทั้งคู่ก็ได้ที่นั่ง รอไม่นานนักบะหมี่ชามยักษ์ที่ใส่เครื่องเคียงมาเกือบพูนจานก็ถูกเสิร์ฟลงตรงกลางโต๊ะตรงหน้าของคนทั้งสองช่อมาลีหยิบช้อนกับตะเกียบยื่นให้ชายหนุ่มซึ่งพัชระก็รับไปแต่โดยดี ช่อมาลีเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้จึงเงยหน้าขึ้นมองสบตากับคนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม จริงสิมอดก็ลืมถามไปคุณโอมอยากจะกินคนเดียวไหมคะมอดจะได้สั่งของตัวเองอีกชาม หญิงสาวรีบถามเขาทันทีเพราะกลัวเขาจะรังเกียจที่ต้องกินร่วมชามกับเธอ เป็นเพราะความเคยชินเวลามากับเพื่อนในวงเธอมักจะสั่งมาหนึ่งชามแล้วกินคู่กับจิวเสมอ ในขณะที่คริสกับว่านแยกกินกันคนละชาม ไม่ต้องหรอกกินด้วยกันนี่แหละชามอย่างกับกะละมังผมกินคนเดียวไม่หมดหรอก เอาสิลงมือเลยคุณปรุงเลยนะผมกินรสชาติไหนก็ได้ตามใจคุณเลย พัชระลงมือกินก่อนด้วยความกระตือรือร้นเพราะความหิวบวกกับหน้าตาน่ากินของอาหารตรงหน้าจึงทำให้เขาละทิ้งมาดโดยสิ้นเชิงอืมอร่อยใช้ได้เลยนะเนี่ยยังกับบะหมี่ร่วมสาบานเนี่ย เขาพูดพลางเอาช้อนตักน้ำซุปเข้าปาก บะหมี่ร่วมสาบานเนี่ยนะ ช่อมาลีเบิกตากว้างจนชายหนุ่มมองเห็นความขบขันที่ซุกซ่อนอยู่ในดวงตาคู่สวย ใช่เหมือนหนังจีนไงคุณที่เขาดื่มน้ำร่วมสาบานกันน่ะแต่เราสาบานก็ด้วยบะหมี่แทน พัชราพูดพลางยักคิ้วให้ข้างหนึ่ง ช่อมารีหัวเราะคิกเมื่อได้เห็นอีกมุมที่น่ารักของเขา คารวะศิษย์พี่หญิงสาวไหลตามน้ำยกมือทั้งสองข้างขึ้นมากุมกันไว้ในระดับเดียวกับใบหน้าพลางค้อมศีรษะลงคารวะเขาเลียนแบบภาพยนตร์จีนส่งผลให้พัชราหัวเราะเสียงดังลั่นล้าน ชายหนุ่มเผลอมองคนตรงหน้าด้วยแววตาอ่อนเชื่อม นานแค่ไหนแล้วที่เขาไม่ได้หัวเราะเต็มเสียงอย่างนี้มาก่อน ไม่น่าเชื่อว่าผีเสื้อราตรีคนนี้จะให้ความรู้สึกที่หลากหลายอารมณ์กับเขาเหลือเกิน พลันนั้นจิตใจกระหวัดคิดไปถึงเลขาคู่ใจ รายนั้นก็ไม่ต่างกันทั้งเอ๋อทั้งเปิ่นแต่ก็รู้ใจเขาเป็นที่สุดทั้งที่เพิ่งทำงานร่วมกันแค่อาทิตย์กว่าเท่านั้น คุณรู้ไหมเวลาผมเจอคุณทีไรทำให้ผมนึกถึงใครบางคนขึ้นมาทุกทีเลย ชายหนุ่มพูดไปพลางคีบเส้นบะหมี่เข้าปากแล้วเคี้ยวตุ้ยๆ ทว่าคนฟังกลับรู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาทันที กระนั้นก็ยังอดถามเขาต่อไปไม่ได้ใครเหรอคะ ถามออกไปแล้วในใจก็วาดหวังว่าจะไม่ใช่ตัวเธอแต่ทว่าเลขาของผมเองเธอชื่อช่อมาลีน่ะ นั่นไงล่ะว่าแล้วเชียว ช่อมาลีตัวจริงแทบสำลักอาหารเมื่อสิ่งที่คาดเดาไว้นั้นถูกต้องตรงเพง ในใจเริ่มหวาดหวั่นว่าเขาจะนึกสงสัยบ้างหรือไม่ว่าช่อมาลีที่เขากำลังพูดถึงจะเป็นคนเดียวกันกับมอสที่กำลังนั่งอยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้ ทำไมเหรอคะ ถามแล้วก็กลั้นใจรอฟังคำตอบอีกใจก็นึกโทษตนเองที่ทำไมไม่หาเรื่องชวนคุยไปคุยเรื่องอื่นเสีย ไม่บอก พัชระยิ้มกรุ้มกริ่มจะพูดออกไปได้อย่างไรว่ามันก็แค่ความรู้สึกทั้งที่ผู้หญิงสองคนนี้ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยจะมีก็แค่รูปร่างผิวพรรณและกลิ่นกายหอมๆเท่านั้นที่เหมือนแต่ลักษณะทางกายภาพนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ช่อมาลีตวัดค้อนส่งให้เขาเล็กน้อยมาทำให้อยากรู้แล้วก็ทิ้งกันไปดื้อๆแต่ก็คร้านจะต่อความยาวสาวความยืดทางที่ดีเธอควรหาทางเลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่า คุณโอไม่กินกุ้งเหรอคะ อดถามไม่ได้เมื่อเห็นเขาแทบไม่แตะกุ้งเลย แต่เลือกที่จะกินอย่างอื่นแทน พัชระหลุบตาลงมองในชาม แล้วมองหน้าคนถาม ก่อนจะทำสีหน้าปั้นยากเล็กน้อย เออ คุณกินเถอะ ผมกินอย่างอื่นก็ได้ เขาพูดจบก็มองกุ้งตัวโตที่อ้อยอิ่งอยู่ในชามตาปลอย ช่อมาลีเห็นอย่างนั้น จึงหยิบขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วลงมือแกะเปลือกออกจนเหลือแต่ส่วนหัว จากนั้นจึงวางลงในชามตรงหน้าชายหนุ่ม กินด้วยกันสิคะ แหมไม่อยากมือเลอะก็ไม่บอก มอดแกะให้ก็ได้ค่ะ หญิงสาวพูดเย้าคนตัวโตที่กำลังเอาตะเกียบคีบกุ้งตัวนั้นเข้าปากเคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อย พัชระรอจนเคี้ยวกุ้งในปากแล้วกลืนจนหมด จึงเปิดปากพูดบ้าง เอาตรงๆเลยนะ ผมแกะกุ้งไม่เป็น ปกติเวลาผมไปกินตามร้านอาหาร ผมจะให้เขาแกะมาให้เลยน่ะ คุณชายมาก เธออดเหน็บแนมเขาไม่ได้ แต่ดูเหมือนคนถูกจะว่ากระทบจะไม่ได้รู้สึกรู้สาเท่าไหร่ แน่นอน ว่าแต่ขออีกตัวสิครับกำลังอร่อยเลย พัชระฉีกยิ้มกว้างเอาใจหญิงสาวหวังให้เธอแกะให้อีกตัว ช่อมาลีจึงหยิบอีกตัวขึ้นมาแกะส่งให้ ทว่าเขากลับอ้าปากรอเพื่อให้ป้อนเขาถึงปาก หญิงสาวจึงเด็ดหัวกุ้งออก แล้วจับเนื้อกุ้งยัดเข้าปากให้เขาไปทั้งตัว อืม เป็นกุ้งที่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะเนี่ย พัชระยักคิ้วหลิ่วตาให้หญิงสาว น่าแปลกที่เขารู้สึกสนิทสนมกับเธอได้เร็วเกินคาด ปกติแล้วกับสาวสวยๆ เขามักจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรแบบนี้เท่าไหร่ ความรู้สึกอย่างเดียวที่มีคืออยากจะพาพวกหล่อนขึ้นเตียงเท่านั้น แต่กับผีเสื้อราตรีตรงหน้า นอกเสียจากความต้องการอยากพาเธอไปเป็นเพื่อนนอนเล่นบนเตียงแล้ว เขากลับรู้สึกถึงความอบอุ่นในใจเล็กๆ ที่เริ่มก่อตัวขึ้นมาทีละเล็กละน้อยอีกด้วย หลังจากที่จัดเตรียมเพลงเพื่อใช้เปิดต่อเนื่องกันได้สัก ยี่สิบ นาที มิวก็ฝากฝังการดูแลเพลงในส่วนความรับผิดชอบของตนให้กับดีเจอาร์ม ก่อนจะผละออกมาเดินผ่านกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เริ่มเข้ามานั่งดื่มกินกัน ดีเจสาวเดินเข้ามาในส่วนที่เป็นบาร์เครื่องดื่ม แล้วเดินผ่านไปยังครัว ทำทีเป็นว่าจะมาหาอาหารมื้อเย็นกินตามปกติ ทั้งที่ความจริงแล้วต้องการจะเดินไปนั่งยังสวนหย่อมที่พักสำหรับสูบบุหรี่ของพนักงาน เพราะตั้งใจเอาไว้ว่าจะหาของบางอย่างที่คาดว่าตนคงทำหล่นหายไปเมื่อคืน ระหว่างที่เดินผ่านห้องเก็บสุรา แล้วเปิดประตูเข้ามาภายในห้องครัว หูของหญิงสาวก็ได้ยินเสียงพ่อครัวและผู้ช่วยจับกลุ่มคุยกันเบาๆอยู่ที่หน้าเตาพอดี คราแรกเธอไม่อยากสนใจเท่าไหร่นัก ทว่าเรื่องราวที่ได้ยินกลับตึงขาทั้งสองให้หยุดยืนฟังอยู่อย่างนั้น หญิงสาวจึงยืนแอบอยู่ข้างตู้แช่หลังใหญ่ เขาว่าเมื่อคืนมีคนตายอีกแล้วเหรอ มีใครรู้บ้าง พ่อครัวใหญ่ถามผู้ช่วยทั้งสองคน ใช่พี่ แต่บอสให้ปิดเงียบ เหยียบไว้ให้จมดินไปเลยนะ ไม่งั้นผับจะเสียชื่อได้ ชัยเป็นคนตอบ พร้อมกับเล่าเรื่องที่ตนเข็นขยะจะเอาไปทิ้ง แล้วมีคนโทรศัพท์มาจากในครัวบอกว่าไฟไหม้ ทำให้ตนต้องทิ้งรถเข็นขยะวิ่งกลับเข้ามาในนี้แทน แล้วคนตายเป็นใครวะ พ่อครัวใหญ่ถามขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ผู้ช่วยพ่อครัวอีกคนก็เบิกตาโพลง ทำไม้ทำมือประกอบการเล่าไปด้วยอย่างออกรสออกชาติ ต้องเป็นผู้หญิงสวยๆเมื่อคืนแน่เลยพี่ ที่เข้ามายืนตรงประตูด้านหลังน่ะ พอเห็นพ่อครัวใหญ่และเพื่อนผู้ช่วยอีกคนทำหน้างงๆ ก็อดไม่ได้ที่จะพูดเสียงดังเพื่อย้ำเตือนความจำของคนทั้งคู่ ตามอารมณ์ความตื่นเต้น ปะโถเอ้ย ก็คนที่เดใจอาร์มเอาช้อนไปยื่นให้เมื่อคืนไงเล่า แค่นี้ก็จำไม่ได้ อ๋อ อ๋อ จำได้แล้ว ที่ว่าไปยืนเสพยาหลังแท้งน้ำอะนะ ชัยพูดขึ้น สักพักก็ทำตาโต เอามือตบโต๊ะดังปัง จนคนที่ยืนแอบฟังถึงกับสะดุ้งเฮือก มิวยกมือขึ้นปิดปากตน เพราะเกรงว่าจะมีเสียงเล็ดลอดออกไปให้พวกพ่อครัวได้ยิน นี่เท่ากับว่าเมื่อคืนกูก็เป็นคนขนศพจากแท้งน้ำไปที่ลานจอดรถนะสิวะ เว้ย พูดแล้วขนลุกพี่ใหญ่ดูสิ ชัยพูดพลางยกแขนข้างหนึ่งขึ้นให้พ่อครัวใหญ่ดู พ่อครัวใหญ่ก็ถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาราวกระซิบ หมายความว่าไงวะ ผู้หญิงที่มาดูดยาเมื่อคืนตรงแท้งน้ำเหรอ แล้วเอ็งไปขนศพเขาได้ยังไง ก็ศพอยู่ในถุงขยะดำนะสิพี่ คนฆ่ามันคงเอาไปใส่ไว้ในรถเข็นขยะ เพราะกะให้ผมเข็นไปทิ้งที่ลาน พอผมเข็นไปถึงก็โทรเรียกผมให้กลับมาที่ครัวมันจะได้วิ่งไปเอาศพออกจากรถเข็นได้สะดวก เพราะผมจำได้นะพี่ว่าตอนที่ผมวิ่งกลับไปรถเข็นอีกรอบนึงอะ ผมว่ารถมันเบาลงเหมือนถุงขยะมันหายไปถุงนึง ชัยพูดไปตามที่ตนเองเพิ่งวิเคราะห์ได้สดๆร้อนๆ ทางด้านคนฟังก็พยักหน้าอย่างเห็นด้วยกับความคิดของผู้ช่วยพ่อครัวคนนี้ ส่วนคนที่ยืนแอบฟังอยู่หลังตู้แช่นั้น รู้สึกได้ว่าขนอ่อนที่ท้ายทอยลุกชันขึ้นไปจนถึงศีรษะ แล้วย้อนกลับมาลงแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ความหวาดหวั่นบางอย่างพุ่งเข้าจู่โจมขึ้นมาในใจ หากเรื่องที่พ่อครัวคุยกันเป็นเรื่องจริง เรื่องที่เธอเห็นพฤติกรรมของใครบางคนเมื่อคืนนี้ ก็น่าสงสัยไม่น้อย มิวแกล้งหมุนลูกบิดประตูให้เกิดเสียงดัง แล้วดึงเปิดออกทั้งที่ตนเองก็อยู่ภายในห้องครัวนั้นอยู่แล้ว เพื่อหลอกคนในห้องว่าตนเพิ่งเข้ามา สามพ่อครัวหยุดคุยกันทันที แล้วพร้อมใจกันหันมามองทางต้นเสียงเพื่อดูว่าใคร พอเห็นว่าเป็นดีเจสาว ชัยจึงเอ่ยทักทายเพื่อแกล้งกลบเกลื่อนอาการพิรุธของตนทันที เอามิว มาหาข้าวกินเหรอ วันนี้มีแกงส้มชะอมไข่กับไข่เจียวหมูสับ ชายหนุ่มชี้ไปยังหม้อกับข้าวที่ตั้งอยู่บนเตา ซึ่งเป็นอาหารสำหรับพนักงาน พร้อมกับพยักเพยิดไปยังถาดใบใหญ่ที่ใส่ไข่เจียววางซ้อนทับกันอยู่หลายแผ่น เดี๋ยวเข้ามากินพี่ หนูจะออกไปโทรศัพท์ที่สวนสักหน่อย มิวยิ้มหวานส่งให้พร้อมกับเดินออกทางประตูหลังที่เปิดออกสู่สวนหย่อมเล็กๆภายนอกได้ และเมื่อออกมานั่งที่โต๊ะตัวยาว หญิงสาวก็หยิบโทรศัพท์ของตนออกมาเปิดแอปพลิเคชันไลน์ นิ้วเรียวเลื่อนหารายชื่อของใครบางคน เมื่อเจอแล้วก็จัดการพิมพ์ข้อความลงไปอย่างร้อนรน ฉันรู้เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ฉันคิดว่าฉันรู้ว่าใครคือฆาตกร พิมพ์เสร็จมิวก็เดินวนหาอะไรบางอย่างอยู่แถวนั้นจนกระทั่งอีกฝ่ายพิมพ์ตอบกลับมาอีกหนึ่งชั่วโมงไปเจอผมที่เดิมแล้วค่อยคุยกัน อ่านจบดีเจสาวก็เบ้ปากใส่โทรศัพท์ก่อนจะพึมพำออกมาเบาๆดีแต่สั่งสั่งสั่งคนเผด็จการ หญิงสาวตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในครัวอีกครั้งเมื่อคิดว่าสิ่งที่ต้องการหาคงไม่ได้อยู่บริเวณนี้เธอหยิบจานมาตักอาหารนั่งกินไปเงียบๆคนเดียวเพื่อรอเวลานัดหมายกับใครบางคนในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า